คุณผู้ชมครับอย่าพลาดฉากสำคัญฉากนี้นะครับที่ชาววังนครพระมงกุฎรวมพลังร่วมกันสู้กับยักษ์นางยักษ์กานินบุกวังนครพระมงกุฎหรือไม่ส่วนนางยักษ์กาขาวนะครับดูจะไม่สนใจพี่สาวอย่างยักษ์กานินอีกต่อไปแถมยังแช่งให้ตายด้วยครับมาคุยกันนะครับสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจากวงกับดินที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon นี่เป็นการวิเคราะห์เจาะลึกละครและดินชวนติดตามละครเจ้าหญิงพิกุลทองทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาทางช่อง 7 HD กด 35 ไปด้วยกันนะครับฉากสำคัญนี้นะครับเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าวังนครพระมงกุฎเมื่อนางยักษ์นะครับคาดว่าน่าจะเป็นนางยักษ์กานินกับสกุณานี่แหละที่บุกมานะครับบุกมาก็ปล่อยพลังตุ้มต้ามพยายามที่จะทำลายบ้านเมืองซึ่งทหารที่เห็นก็พากันระดมมานะครับใช้ทั้งดาบแล้วก็ธนูนะครับพลธนูยิงใส่ปุ้ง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 ไปเลยนะครับแต่ว่าจะทำอะไรได้เหรอเพราะว่ายักษ์เมื่อกลายร่างเป็นร่างใหญ่โตอ่ะคราวนี้มาแปลกนะปกติยักษ์ชอบบุกตอนกลางคืนแต่คราวนี้บุกตอนกลางวันแดดร้อนจ้าๆนี่แหละบุกมาเลยก็ปล่อยพลังใส่ทหารตุ้มตามตุ้มตามเสียชีวิตไปก็เยอะครับมีการไปบอกองค์เหนือหัวสังสินชัยว่ายักษ์บุกมา องค์เหนือหัวเสด็จพ่อสังสินชัยก็เลยไปเอาสังวิเศษนะครับส่วนพระรมิชัยมงกุฎก็ใช้พระขันวิเศษบุกมาธนูเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะให้อภิธานใช้ด้วยหรือเปล่านะครับผู้ชมก็มารวมตัวกันอโนไทยวโรรมทุกคนมาหมดเนี่ยมาหมดเลย มาระดมในการสู้ซึ่งเสด็จพ่อก็บอกให้ทุกคนถอยไปแล้วมีการใช้สังวิเศษเตรียมที่จะเป่าใส่ยักษ์แต่ยักษ์บอกว่าหอยก็หอยเถอะข้าไม่กลัวหรอกเสด็จพ่อ ได้ไม่กลัวใช่ไหมเป่าเลยครับ แบบที่เราเคยติดตามกันนะว่าพลังของหอยสังมันยิ่งใหญ่แล้วก็เคยถูกใช้ในการปราบยักษ์มาแล้วการนินนางไม่เข็ดไงถ้าเป็นการนินนะโอ้โหคุณผู้ชมครับ เป่าทีนี่จากที่ปากดีปากเก่งก็คือค่อยๆซุดเลือดนี่ไหลออกจมูกออกปากนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยภาพของยักษ์ที่มีการสู้นะครับ การนินอาจจะตายในศึกครั้งนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าแขนนางก็ขาดไปข้างหนึ่ง พลังของนางก็ไม่ได้มากเท่าเดิมนะครับแต่น่าสนใจว่าถ้าเป็นการนินที่นางบุกมาเนี่ย นางจะแค่บุกมาเพื่อมาโจมตีเมืองอย่างที่นางคิดว่านางเนี่ยอยากจะจัดการกับองค์สังสินชัยและชาวเมืองแค่นั้นเลยเหรอ คือถ้าเกิดมันแค่นั้นน่ะ ดินว่าการนินก็อาจจะพลาดนะ คือถ้าเกิดนางมาแล้วนางควรจะแฉกาขาวด้วยหรือเปล่า ว่าไอ้คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะที่เป็นพระธิดาพิกุลทองมันยังเป็นกาขาวอยู่อย่างเงี้ยดินว่าน่าจะสมนะแต่ถ้านางมาแค่ว่าจะมาจัดการชาวเมืองนครพระมงกุฎจะมาตัดหัวองค์สังสินชัยแบบที่นางเคยลั่นวาจาไว้นะดินว่าอันนี้ก็อาจจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะนางบุกมาแค่นี้กำลังแค่นี้นางน่าจะรู้ว่าสู้ไม่ไหวครับที่สำคัญเลยตอนนี้ถ้ามองดูนะครับจริงแล้วเป้าหมายของนางก็มีความพยายามในการที่จะปั่นให้กาขาวเนี่ยเป็นบ้า แปลงคืนร่างเป็นกาสีดำอีกาสีดำนะครับไปโผล่ที่หน้าต่างบ้างไปจับชะนีมาปล่อยในวังให้ทุกคนงงงุนงงสงสัยบ้างแต่ที่สำคัญกาขาวก็แบบตกใจนางก็สะใจครับหัวเราะคิกคักคิกคักเลยการมาครั้งนี้ก็น่าสนใจว่านางจะมาแฉกาขาวด้วยหรือเปล่าล่ะซึ่งทำไมถึงคิดว่าเป็นกานินเพราะว่า กาลีกับกาขาวคุยกันนะครับกาลีบอกว่าเนี่ยการออกศึกครั้งนี้นะครับที่ยักษ์มาบุกเนี่ยเสด็จพ่อกับเสด็จลูกนะครับไปร่วมสู้ด้วยกันไม่รอดแน่ส่วนกาขาวสาปแช่งพี่สาวตัวเองนะครับบอกว่าขอให้นางกานินและนางสกุณาตายคาที่ทีเถอะข้าจะได้หมดอุปสรรคขวากหนามนี่ไงคือพอฟังแบบนี้นะตอนที่ดินฟังดินก็อึ้งเลยนะรู้สึกว่านี่คือความรักความผูกพันของความเป็นพี่น้องมันไม่มีอีกแล้วครับ มันเหมือนตัดพี่ตัดน้องไปแล้วอะกาขาวนางฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆครับฉุดไม่อยู่เลยนะคือ สนใจแต่พระโอรสพิชัยมงกุฎซึ่งตอนนี้มันทำความเดือดร้อนไปทั่วเลยอะสุดท้ายแล้วเป้าหมายของนางคืออะไรคือแค่จะครอบครองพระโอรสพิชัยมงกุฎแต่คนอื่นไม่สนเลยแบบนี้หรอคิดจะฆ่าทุกคนเลยอย่างนี้หรอแล้ว นางคิดว่านางจะครอบครองพระโอรสพิชัยมงกุฎได้หรอครับคุณผู้ชม แต่เอาล่ะสุดท้ายยังคิดว่าการนิน ถ้าเกิดนางไม่ตายไปเลยนะ นางก็อาจจะสาหัสที่สุดแล้วในครั้งนี้เพราะว่า สภาพของนางก็ใช่ว่าจะสมบูรณ์พลังของนางใช่ว่าจะแข็งแกร่งเหมือนเดิม การบุกมาครั้งนี้ บินว่านางอาจจะประเมินต่ำไปจริงๆครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามขณะเดียวกันนางยักษ์กาขาวครับแม้ว่าจะสาปแช่งพี่สาวว่าให้ตายคาที่ทีเถอะแต่ว่านางยักษ์กาขาวเองก็น่าสนใจนะครับเมื่อเราเห็นว่านางเนี่ยพบกับพญาแร้งคำถามหนึ่งและเมื่อวานที่ชวนคุยไปว่าพญาแร้งเนี่ยตัวจริงหรือตัวปลอมแล้วกลับมาทำไมเมื่อวานคุณผู้ชมย้อนไปคุยได้นะแต่จะชวนดูว่า กาขาวกับกาลีเองเนี่ยผมเนี่ยกระเซาะกระเซิง ผมยุ่งเลยนางไปโดนอะไรมาหรือเปล่า หรือนางถูก กานินแฉ แล้วนางโดนอะไรบางอย่างจนต้องกระเด็นหนีออกมาจากวังหรือเปล่า น่าสนใจครับคุณผู้ชมน่าสนใจแต่ที่แน่ๆเลยนะครับศึกครั้งนี้ เราจะได้เห็นการสู้ที่แบบดุเดือดครับตุ้มตามเห็นแต่ละคนใช้อาวุธที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นอย่าพลาดนะครับดินชวนดูสดทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 แต่เกิดคุณผู้ชมพลาดนะครับมีภารกิจไม่สามารถที่จะมาดูได้หรือว่าติดขัดในช่องทางการรับชมสดๆเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถรอดูย้อนหลังได้ในวันพุธพฤหัสบดีที่ YouTube ช่อง3เสียนนะครับคุณผู้ชม ละครดำเนินมาใกล้แล้วครับใกล้น่าจะใกล้ถึงจุดจบแล้วจากที่ดินมองดูนะครับแม้ว่าอาจจะมีการปลอมแปลงสลับตัวหรือกระทั่งปมของพญาแร้งที่จะกลับมาที่หลายคนจับตามองดินเองก็จับตารอดูด้วยว่าตัวจริงตัวปลอมแล้วกลับมานี่กลับมาทำไมถ้าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมใครอีกล่ะอย่าพลาดครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วถ้าเกิด ดูเป็นแบบแต่ละตอนแต่ละตอนแบบ <laughs> ดินต้องบอกว่าต้องดูแบบละเอียดจริงๆนะครับคือ เรื่องนี้เวอร์ชันนี้อาจจะต่างจากเวอร์ชันอื่นด้วยอาจจะต่างจากละครเรื่องอื่นด้วยตรงที่ว่ามันมีการสู้กันด้วยแผนการความคิดมีความซับซ้อนนิดนึงครับคุณผู้ชมฉะนั้นก็อย่างที่บอกครับ อย่าพลาดแม้แต่นิดเดียวถ้าดูดีๆนะครับก็จะไม่งงไม่สับสนเพราะว่ามันก็มีที่มาที่ไปของการปลอมแปลงในแต่ละฉากแล้วก็มีการเฉลยในตัวมันอยู่แล้วครับยังไงติดตามไปด้วยกันและถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนดูละครไปด้วยกันดินชวนติดตามที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon กับช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์นะครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมและมาแลกเปลี่ยนพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ